สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับหลายคนถามเข้ามาว่าพริก ปลูกแล้วนะครับ ไม่สุก นะหรือว่า กำลังจะสุกอะครับจากสีเขียวเปลี่ยนมาเป็นสีแดงเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนเป็นสีแดงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เน่าแล้วเป็นจุดนะครับ ซึ่งสาเหตุนะครับเกิดจาก มีแมลงนะครับ เข้าไปเจาะที่ผลตอนที่ยังเขียว พอใกล้สุกปุ๊บ ถ้ามีอะไรไปกระทบนะครับ ตรงสีเขียวเนี่ย พอมันจะเข้าสีเป็นสุกเนี่ย มันจะเน่าก่อนนะครับ ก็คือมันมีแผงแต่ตอนแรกอยู่แล้วนะ วันนี้ก็เลยจะพามาดูวิธีการจัดการนะครับ อีกหนึ่งวิธีนะที่ช่วยได้ดีเลย ก็คือตัวนี้นะครับ แปลงตรงนี้ก็จะเป็นแปลงที่ มันมีมะเขือเทศนะครับ เนี่ยมะเขือเทศแล้วก็พริกหยวกนะครับเห็นไหม พริกหยวกเห็นไหมครับดกทุกดกทุกต้นนะครับเห็นไหมต้นเล็กๆเนี่ยก็ออกผลได้ดี ตรงนี้นะครับจะไม่ค่อยได้เอาชีวภัณฑ์มาพ่นนะครับ เพื่อทดลองว่า ถ้าเราใช้วิธีนี้วิธีเดียวนะครับ มันดีขึ้นไหมนะครับ ก็สังเกตว่า พริกตรงนี้นะครับ ถ้า ยังไงอ่ะจะพูดว่า นี่ครับเห็นไหมมันไม่มีรอยเจาะของแมงวันทอง นะครับพริกชนิดนี้ก็ถือว่าเป็นที่ชื่นชอบนะครับ ของแมลงวันทองนะดูดูครับ เห็นไหมครับ ดกมากนะ อยากให้พี่น้องได้เห็นกันชัดๆเนี่ยมะเขือเทศก็ดกอะครับ เดี๋ยวให้วิธีการให้ปุ๋ยด้วยนะสำหรับแปลงนี้ง่ายๆนะครับเห็นไหมจริงๆดกมาก ดกจริงๆนะครับเนี่ย ยันข้างในเลยแต่ใบมันบังเดี๋ยวผมจะ เด็ดให้ดูแล้วกันอันนี้ผมแพ้ เพียงต้นเดียวนะครับ แล้วดู นะครับ อันนี้ไม่ใช่แผงแมลงวันทองนะ นะ ถ้าพ่นชีวภัณฑ์ช่วยด้วยครับ ก็จะดีมากเห็นไหม ไม่มีเลยนะบางส่วนก็คือ เจาะปุ๊บนะครับ แล้วก็จะเป็นเน่าๆขึ้นมาแล้วไม่ได้กินผลผลิตนะครับ โดยเฉพาะพริกสีแดง แต่พริกชนิดนี้ครับ ก็เป็นที่ชื่นชอบของแมลงวันทองมากๆนะครับ มาดูต้นนี้ด้วยครับ ดกครับกิ่งล้มไปแล้วครับ ดูแล้วกัน นี่เลย นะฮะ ผลใหญ่ๆสวยๆเลยฮะ อู้หักหักหักเห็นไหมฮะ นี่เจอแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ที่เขาเรียกว่าโดนแมลงวันทองเจาะ นะครับ นี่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 เจอแล้ว ก็จะมีบ้างแต่น้อยลงมากนะครับ นะดกมากเดี๋ยวผมเก็บแค่นี้ก่อนครับให้มันขยายกว่านี้ก่อน ส่วนวิธีการดูแลในแปลงนี้นะครับ ง่ายมากอันดับแรกครับปรุงดินให้มีปุ๋ยคอกนะแล้วก็ผมใช้แกลบเผานิดหน่อยนะครับ แต่เน้นปุ๋ยคอกกับดินในพื้นที่นี่แหละ นะครับ ก็ปรุงดินปกติ แล้วที่สำคัญนะครับ ที่ดูแลให้ดกแบบนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศนะครับ ก็ติดผลดีพริกนะครับ ก็ดก บางต้นก็เอ็นเลยนะครับ เยอะไม่ได้มาเก็บนะ ทีนี้เราก็ใช้น้ำหมักปลาทะเลนะครับ ประมาณหนึ่งส่วนสี่ของแก้วอะครับ ใส่แบบเนี้ย วิธีที่ผมให้นะครับ เข้มข้นแบบนี้นะฮะ นี่ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ถ้าเป็นแปลงที่ไม่มีระบบน้ำผมทำแบบนี้แหละ ให้เลยปืด ปืด ดกแน่นอนนะครับ รับรองว่าดกแน่นอน ใบก็จะเขียว แล้วก็อันนี้เก็บผลผลิตไม่ใช่รอบแรกนะครับ เก็บเรื่อยๆเลยนะสำหรับพริกนะ แต่มะเขือเทศเนี่ย เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็ได้เก็บแล้วนะครับ โอ้เกือบเกือบเหยียบ อันนี้คือต้นเดียวนะ ครับ เนี่ยประมาณเนี้ย ทุกเจ็ดวันครั้งก็พอแล้วนะครับก็โตแต่ถ้าใครอยากเร่งมากกว่านี้ก็ให้ได้มากตามที่คุณต้องการ แล้วก็ใช้น้ำเปล่าลดตามอีกหนึ่งครั้งในตอนเช้านะครับก็ได้แล้วนะครับทำให้พืชนะครับทนร้อนด้วยแล้วก็ เรียกว่าขณะที่ติดผลนะครับ ใบเขาก็จะเขียวเห็นไหมครับแทงช่อดอกนะครับแล้วก็ติดผลได้ดี นะ แปลงนี้ก็ไม่ค่อยได้ ทดลองดูว่าถ้าเราไม่ค่อยฉีดพวกชีวภัณฑ์บิวเรียเมทาลิเซียมเนี่ยนะครับไม่ไม่ได้ฉีดเลยผมทดลองเป็นมีการพ่นน้ำส้มควันไม้นะครับน้ำหมักสมุนไพรบ้างนานๆครั้งนะครับแต่ว่าที่สำคัญผมอยากทดลอง ว่าถ้าเราใช้ตัวล่อตัวนี้ให้ปัจจัยนะครับตัวที่มาเจาะให้ผลเน่าอย่างที่หลายๆผลนะครับเจออยู่ผลหนึ่งนะตัวที่จัดการแมลงวันทองนะครับนี่เลยครับมะละกอหรือเปล่าไม่ใช่นะครับมะละกอตัวนี้ดกนะครับดูแลดีดูติดผลอันนี้เก็บตำกินเรื่อยๆแล้วพันธุ์นี้ครับ ตำอร่อยมากนะแต่กินสุกก็พอกินนะครับไม่ถึงกับดี วิธีการนะครับก็คือ จะใช้ใบกะเพรานะครับยีนี่ครับแล้วก็ใส่ไปในขวดเนี่ยลงไปเนี่ยยีหรือว่าเอาไปตำจะดีมากนะครับยีหรือเอาไปตำแล้วก็ให้มันมีกลิ่นแล้วก็ยัดลงไปเนี่ยแล้วก็ ปาดรูนะครับเพื่อล่อแมลงวันทองมันจะมาเฉพาะตัวผู้นะครับแล้วก็บินเข้ามานะครับแล้วก็จะ ทำให้ ไม่มีตัวผู้นะครับตัวเมียก็จะไข่ฝ่อหรือว่า เรียกว่าลดประชากรของเขาโดยอ้อมนะครับโดยตรงเลยแหละโดยตรงนั่นแหละนะฮะแล้วก็จะทำให้เขา เรียกว่ามันไม่ท้องครับไม่ท้องก็ไม่ต้องไม่ต้องไข่นะครับถึงไข่ไข่ก็ฝ่อใช่ไหมล่ะนะครับวิธีนี้ก็ถือว่าลดได้ดีแล้วก็อีกหนึ่งตัวอย่างอันนี้เรียกว่าเป็นสารฮอร์โมนล่อเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นการใช้ที่เรียกว่าไม่โดน ไม่โดนผลผลิตของเราแล้วก็ไม่โดนอ่า เรียกว่ายังไงไม่โดนไม่โดนดินด้วยนะครับเพราะว่ามันจะลอยอยู่ด้านบนเดี๋ยวผมจะพาให้ดูแล้วก็พาทำด้วยครับทางนี้ครับ ถ้าใช้ใบกะเพรากับตัวนี้นะครับแข่งกัน สู้ฮอร์โมนที่เขาเรียกว่าสกัดออกมาไม่ได้นะครับเป็นสารตัวหนึ่งนะครับที่เรียกว่าเอามาใช้นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูขวดดูอะไรอย่างนี้ด้วยผมลองทดลองมาสั่งมาเทียบกันดูนะครับแค่ใบกะเพรายีๆครับมันเข้านะเข้าดีดูแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบวางใส่กันโป๊ะนะครับสู้ตัวสารไม่ได้นี่ฮะเห็นไหม ตัวนี้ผมทดลองไว้นะครับอากาศร้อนวันนี้ เต็มเพียบเลยอันนี้เฉพาะแมลงวันทองตัวผู้นะครับมันจะเข้ามาตามงานวิจัยนะครับเห็นไหมเยอะเลย แล้วอุปกรณ์ก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ตัวนี้สิบเก้าบาทสาธิตให้ดูนะครับฮอร์โมนตัวนี้ก็จะหน้าตาแบบนี้ครับสารล่อแมลงวันทองนะฮะสูตรเข้มข้นใช้น้อยอยู่นานตัวนี้มันถือว่าเป็นสำเร็จรูปแต่ว่าถ้าใครอะครับ ใช้แบบตัวที่หนึ่งที่ผมพาทำก็ได้เหมือนกันลดประชากรได้เหมือนกันนะครับผมผมลองดมนะจริงๆไม่ควรดมนะผมดมดูเฮ้ยกลิ่นมันคล้ายใบกะเพราแต่ไม่ใช่กลิ่นใบกะเพรานะเหมือนใบกะเพราอ่ะมันมีกลิ่นอันนี้ซ่อนอยู่เบาๆนะครับ ตัวนี้ก็ซื้อมานะฮะ สิบเก้าบาทตัวนี้จำไม่ได้นะครับราคาลองไป search ดูสารล่อแมลงวันทองเวลานั้นนะครับผมสังเกตเลยมันจะบินมา เข้าตรงนี้ปุ๊บแล้วก็วิ่งเข้าไปนะครับทะลุออกมารูแล้วก็ตกลงไปในขวดนะครับเป็นขวดน้ำ ธรรมดานะครับที่เรากินเหลือๆนะ แล้วทีเนี้ยเขาก็จะแถมนะครับเป็นเหมือนไส้ถ้าไม่มีก็ใช้สำลีนะชุบแล้วก็เรียกว่าห้อยมัดลงไปแต่ถ้าใครไม่มีตัวเนี้ยก็เจาะรูนะครับเจาะรูหรือทำสามเหลี่ยมแบบเนี้ย แมลงวันทองครับพอมันเข้าไปแล้วมันจะบินขึ้นไปที่สูงนะครับมันจะไม่ค่อยอันเนี้ยแต่ตัวเนี้ยที่มันบินขึ้นไปที่สูงมันก็ออกไม่ได้เพราะว่ากลไกเขานะครับหรือจะเจาะก็ได้ได้หมดนะครับมันไม่ได้เรื่องยากแต่วันนี้สาธิตให้ดูในแบบเรียกว่าแบบสำเร็จรูปถ้าใครแบบ อยากให้มันอยู่ได้นานนะครับใบกะเพราได้นะยังยืนยันว่าได้แต่อายุการอยู่ของเรียกว่ากลิ่นเนี่ยกลิ่นเนี่ยมันจะไปหมดไปไว ก็ระวังมาระวังนะครับ เนี่ยผมทำให้ดูมันก็จะแบบได้เยอะอยู่นะครับแล้วก็หยดลงไป เห็นไหมฮะ มันจะเข้าไปในไส้เนี่ย ผมหยดเข้ามา ประมาณจริงๆก็หยดประมาณสัก ห้าหกหยดก็พอแต่ผมหยดไปเยอะๆครับมันจะสูงลงมานิดนึงนะครับแล้วทีนี้ ผมก็ยัดตรงนี้ลงไป ยัดไส้ลงไปแบบนี้ครับหรือจะยัดด้านที่มีไอ้ไอ้กลิ่นเนี่ยเข้าไปเลยก็ได้มันจะได้หอมบริเวณที่ล่อมันมาแล้วก็มาแบบนี้ครับ หมุนปิดอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเท่านี้ครับใช้เป็นเชือกฟางนะมันจะมีรูสำเร็จรูปถ้าไม่มีรูก็มัดใส่คอขวดนะครับ ก็ทดลองดูครับมันมันเป็นยังไงนะครับลองมาพิมพ์บอกนะหรือว่าใครที่เคยทำแล้วครับลองมาพิมพ์บอกหน่อยว่ามีเคล็ดลับดีๆครับมาบอกกันนะหรือว่ามันผิดแปลกไปจากวิธีที่ผมพาทดลองให้ดูครับ แล้วมันได้ดีกว่าก็มาบอกแล้วผมก็ห้อยไว้ไงครับ ให้โดนแบบว่ามันไม่โดนแดดทั้งวันนะครับ มันจะได้แบบว่า กลิ่นอยู่ได้นานถ้าแบบสำเร็จรูปนะครับแต่ถ้าเป็นใบกะเพราก็ ทุก สามวันนะครับก็เปลี่ยนครั้งหนึ่ง แต่อันนี้ผมก็น่าจะอยู่ประมาณสักสองสัปดาห์น่าจะได้ เพราะว่ามันแบบสำเร็จรูปนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้ผลดีทั้งสองแบบนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกันแล้ว นับตัวใส่กันเนี่ยสู้ฮอร์โมนไม่ได้มันจะวิ่งเข้ามากว่าแต่ถ้า ความเป็นออร์แกนิกก็อยากให้ใช้เป็น สารที่เราทำได้เองก็ได้นะครับถ้าเราอยู่สวนก็ขยันเอาเนาะวันนี้ก็พาให้ดูตัวอย่างสั่งมาทดลองให้พี่น้องได้เห็นนะครับว่ามันเป็นหน้าตายังไงนะครับราคาประมาณไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ
Okay.
แอทฟิชเฮดเก้าเก้า